ก็สวัสดีชาว Etheria Restart กันทุกคนด้วยนะครับผมนะวันนี้เรามาอยู่กันในวันที่สองของเกม Etheria นั่นเองนะวันนี้เราอยู่ที่เลเวลสิบเก้านั่นเองนะครับยิ่งเล่นยิ่งสนุกนะครับเกมนี้นะครับก็สำหรับคลิป One Punch Man ก็ยังไม่มีอะไรเป็นพิเศษนะครับก็เลยยังไม่ได้ทำคลิปนะวันนี้ก็มาอยู่กันในเกม Etheria เหมือนเดิมนะครับมาเรามาดูวันที่สองกันดีกว่านะวันที่สองตอนนี้ผมก็ เอออย่างที่บอกนะอยู่เลเวลสิบเก้านั่นเองนะครับ แล้วก็ปกติแล้วเราเขาน่าจะจบยี่สิบห้าขึ้นนู่นแหละนะทุกคนแต่ว่าวันนี้เป็นวันทำงานด้วยผมก็มาเล่นตอนช่วงเย็นๆนะครับก็ไม่ได้จะถึงนะครับทุกคนเพราะว่า โอ้โหมันต้องใช้เวลาเล่นนะครับก็เล่นชิวๆไปศึกษาไปนะครับแล้วก็วันนี้นะครับผมก็ได้ รู้จักตัวละครลับตัวหนึ่งนะครับที่ผมบ่นไปเมื่อวานนั่นเองนะครับผมก็จะมาพูดถึงตัวละครอย่าง
力があるからこそ自らの意志で立
Holden นั่นเองนะครับทุกคนตัวละครนี้นะครับตัวละครลับเป็นตัวละครที่
雑談はせん。時間の無駄だ。用があるなら早く言え。
ผมใช้ในการผ่านด่านผ่านดันนะครับช่วง วันสองวันนี้นะครับก็ยังเล่นผ่านด่านผ่านดันเรื่อยๆนะครับก็ยังไม่มีอะไรนะครับเก็บเลเวลเก็บอะไรไปนะครับก็เล่นดันไปนะครับก็มาเจอตัวนี้แหละนะครับเพราะว่ามันไม่ผ่านสักทีนะครับด่านเอ่อ ด่านอะไรนะ นี่นะครับด่านตรงนี้นะครับผมยังไม่ผ่านสักทีนะครับด่าน Terrormaton นะครับ Terrormaton เอ่อยากสามนะครับเขาผ่านตั้งแต่นานแล้วผมยังไม่ผ่านนะครับ ผมลองใช้ตัวอย่างเอ่อซาเนียนะครับคู่กับโดโรเทีย
私の鞘に触れるなよ。世界で探検の道に何か困難があれば。
ไม่ผ่านสักทีนะครับแล้วก็ผมเอา Holden นะครับไปศึกษามา
近づきすぎだ。そういうのはやめろ。
Holden คือมันเป็นตัว def ที่โหดมากๆนะครับแล้วก็มันเร่งเกรดเรานะครับหรือว่าเอ่อดันเกรดนะครับบอสนะครับให้มันช้าลงนะครับมันก็จะบอสก็จะ ulti ช้าลงนะครับทำให้เรามีแบบ skill มา buff มา heal มาอะไรนะครับแล้วก็ยืนได้นานนั่นเองนะครับตัวนี้นะครับเป็นตัวเล่นยังไงนะครับตัวละครนี้นะครับเล่น def ล้วนๆเลยนะครับท้ายเกมก็ค่อยมาใส่แบบ crit rate นะครับเพิ่ม crit rate ให้มันนะมันก็จะตี แรงขึ้นนั่นเองนะครับก็ ตอนนี้คือใส่ def ให้มันก่อนนั่นเองนะครับตอนนี้คือมั่วไปหมดแล้วนะครับสมองสมองนะครับ เล่นเกม One Punch Man แบบมันไม่ได้ลึกอะไรขนาดนี้ทุกคนดู <laughs> คุณสมบัติ เอช พี Def Crit Rate นะครับมันก็คล้ายๆกันกับ One Punch Man แหละนะครับแต่ว่า มันลึกกว่านิดนึงนะครับทุกคนมันลึกกว่านิดนึงผมก็เลยแบบไปศึกษามาแล้วนะครับก็คือใส่ def ให้มันเลยนะครับแล้วก็ของออฟต่างๆนี่คือหาออฟ def นะครับตรงนี้ก็ยังไม่สวยนะครับมาดู skill ของมันนะครับทำไมถึงปั้น def นะครับ skill หนึ่งนี่ skill หนึ่งของมันนะครับก็โจมตีสามครั้งนะครับสามครั้งสร้างความเสียหาย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของ def ตัวเองนะครับใส่ศัตรูรายเดี่ยวนี่แหละนะครับ แล้วก็ เวลาเข้าโหมดนะครับ สังหารนะครับ โหมดประหารนะครับ ทุกๆ ห้าร้อย แต้มของ def นะครับ ก็จะเพิ่มอัตราการโจมตีสวนกลับนะครับ ของตัวเอง เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็คือ
各
ก็ต้องใช้เวลาปั้นหน่อยนะครับ ทุกคนมันน่าจะโอกาสน้อยอยู่นะครับ ตอนต้นเกมนะครับ มาดู skill สองนะครับ skill สองนี่คือเป็น skill น่าจะแรงที่สุดนะครับ ก็คือสร้าง damage สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของ def ตัวเองเหมือนกันนะครับ ใส่ศัตรูหนึ่งตัวนะครับ แล้ว skill สองมันดีตรงที่ว่ามันจะผลัก turn นะครับศัตรู หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะ มีโอกาส หกสิบเปอร์เซ็นต์ ผลักศัตรูนะผลักศัตรู ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ อืม ตรงนี้ก็ดีหน่อยนะ อ่ะ มาดู skill ที่สามนะครับ skill ที่สามก็เหมือนกันนะครับ
各県に手を出すつもりなら、
สร้างความเสียหายสองครั้งนะครับ อ่าร้อยหกสิบเปอร์เซ็นต์ของ
今すぐあの世送りにしてやる。
def ตัวเองอีกแล้วนะครับ ใส่ศัตรูทั้งหมดนะครับ แล้วก็มีการโจมตีนะครับ การโจมตีมีโอกาส สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ที่จะลบล้างหนึ่ง buff นะครับ ก็ดีนะครับ ลบล้างหนึ่ง buff แต่ว่ามันเปอร์เซ็นต์ไม่เยอะเท่าไหร่นั่นเองนะครับ และเอ่อลด Attack ลง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ลด เอฟเฟกต์ อ่า rate ลงอีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ถือว่าดีอยู่นะครับ แต่ผมคิดว่าเอ่อ
傲慢だと。
ตัวละครตัวนี้นะครับ เหมาะที่จะอัพ skill สอง
その資格があるのは強者だけだ。
นะครับ ปั้น skill สองไปก่อนมากกว่านั่นเองนะครับทุกคน
弱者は存在そのものが罪。
ก็ประมาณนี้นะครับ ส่วนเชลนี่คือ ยังไม่มีตัวดีๆให้มันใส่นะ <laughs> ก็คือยังไม่มีตัวดีๆนะครับ ก็ปั้นเอาเท่านี้ก่อนนะครับ แต่ว่ามันผ่านด่านได้นะ มาดูกันนะครับทุกคน เออผมยังน่าจะยังไม่ผ่านนะครับ Terrormaton อีกหนึ่งครั้งนะครับ มา ผมเก็บมาทำคลิปตอนนี้แหละนะครับ มาดูกันนะครับ นี่ มาวันนี้ผมก็ผ่านแล้วนั่นเองนะครับสำหรับด่าน Terrormaton ยากสามนะ มาดูกันนะครับทุกคน ตัว Holden นี่แหละนะครับ เป็นตัว key สำคัญในการผ่านของผมเลยนะครับ
私のことを呼びました？
ผมคิดว่าเอ่อเราใช้เอ่อซาเนียกับโดโรเทียนะครับ
ええ、わかりました。
ในการฮิวเลือดนะครับแล้วก็ให้เหรียญตีไปเรื่อยๆนะครับ
今日はどこに行けばいいのですか？
แต่มันไม่ไหวว่ะทุกคน เพราะว่าตัวเกรมันมันตายก่อนนะครับทุกคน ก็เราเอา Holden มานะครับผลัก turn ให้บอสดีกว่านะครับให้บอสมันแบบ
安心しろ。手加減などし。
ไม่ได้ออก ulti บ่อยขนาดนั้นนะครับอ่ะอันดับแรกเลยนะครับ ถ้าเราจะเล่นอัตโนมัตินะครับล็อกให้เอ่อเรียนนะครับ
今こそ夢立ちの時よ。
น้องเรียนตีบอสอย่างเดียวเลยนะครับ ทุกคน อย่าให้มันไปตีตัวไอ้ตัวลูกกระจอกมันนะครับ อ่ะ
手強いやつだ。
มาดูกันนะครับ นี่เรียน
はい。
ultimate ไปบุ้มโอ้โหก็ถือว่าเข้าอยู่นะครับ แล้วก็ Holden นะครับ ulti ไปก่อนหนึ่งที อ่าเฮียใส่อ่าเกาะนะครับ บอสตีแทบไม่เข้านะครับจังหวะนี้ตายไปแล้วครับโอ้โห
燃えろ。鳥は
ตายแป๊บเดียวนะครับ <laughs> บอกเลยนะครับไอ้กีกี้มัน
私たちを見守ってくれる。
โอเคบอส ulti มาโอ้โห ulti แล้วนี่นึกว่าเป่านะเบาจัดเลย ที่ไหนได้ครับ ผมปั้นสเวลเยอะแล้วนะทุกคน
いや。
ปกติเขาเวลสิบห้าสิบหกเองนะนะครับ ตอนนี้ผมเวลสิบเก้าแล้วนะ ก็น่าจะไม่ยากเท่าไหร่มั้งนะครับ โอ้โห เริ่มแรงแล้ว เริ่มแรงแล้วบอสตัวนี้ เริ่มแรงแล้ว ต้องให้เรอันรีบจบแล้วทุกคน เรอันตีไปรอ ultimate นะครับ สองทีน่าจะจบนะครับ ultimate กับ skill สองอะจังหวะนี้เจ buff damage มา
砕かれた夢が叫んでいる。
แล้วเฟย่า ulti อีกหนึ่งที
一緒に耳を傾けて。
เฟย่านี่ก็เดี๋ยวค่อยไปดู skill อีกหนึ่งทีนะ โอ้โห บอสตีมาจังหวะนี้
大丈夫。
ถ้าไม่มีโล่ของเฟย่านี่ก็ถือว่าแรงอยู่นะ บอสก็ยังถือว่าแรง ulti อีกหนึ่งทีโอเค ยังพอไหวนะทุกคนโอเคเลยเฟย่าเพิ่มโล่แล้วก็
目覚めこそ恵みなのよ。炎はすべての罪を燃やし尽くす。
เรอัน ulti ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะ
心配しないで。
แล้วก็
私が守りますから。
ซาเนียนะ ulti นะครับ อยู่เลือดขึ้นมาอีกนะครับ
燃えろ。
เรียบร้อยครับ
少し休憩しよう。
จบ แบบไม่น่ายากเลยไม่ยากเลยนะครับทุกคน
まだやるべきことがたくさんある。
แต่ใช้เวลานิดนึงนะ ใช้เวลานิดนึง ผมต้องไปศึกษาเหรียญให้มันตีนะครับ หรือว่าเลอันนะครับ ให้มันตีแรงกว่านี้นะ ก็ประมาณนี้ครับ ประมาณนี้ไม่ได้ยากอะไรเลยนะครับ แต่ว่าคนอื่นเขาตีชิวกันไปหมดแล้วนะทุกคน เรามาดูสิว่าเขาใช้อะไรตีนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเก้าวิจบ เลเวลห้าสิบ แบบเอาเอาตัวเวลน้อยๆหน่อยดิ เออ นี่นะครับ เวลสิบแปด เวลสิบเจ็ดนะครับ เขาก็ตีจบได้ แต่เขามีไอ้เจ้าตัวนี้นะครับ ลิลลี่ <laughs> ลิลลี่ตัวโกงนะครับ ก็ประมาณนี้แหละนะครับ นี่มีสิบหกนะครับ เวลสิบหกก็ตีจบได้นะ มีเฟย่า มีเลอันนะครับ แล้วก็มีลิลลี่อีกเหมือนเดิม โอ้โห แต่ผมไปดูช่องที่เขาทำไกด์บอกนี่คือ เขาน่าจะตีจบนะครับ ไม่รู้ว่าใช้ตัวอะไรนะครับ จำไม่ได้ จำชื่อตัวละครยังไม่ค่อยได้นะ ก็จำได้แต่ตัวที่เราเล่นนี่แหละนะทุกคน ก็ประมาณนี้ครับ ปกติแล้วก็นี่แหละ สิบหก น้อยสุดมั้งใช่ไหม สิบหกก็ตีจบได้ แต่ต้องมีลิลลี่นะครับ โอเคนะครับ เราตีจบตอนเลเวลสิบเก้าก็ไม่ได้แย่เท่าไหร่นะ ไม่ได้แย่เท่าไหร่ เดี๋ยวไปทำภารกิจอื่นนะครับ แล้วกันนะครับ หลังจากลงคลิปนี้เสร็จ โอเค รับรางวัลครับ แล้วก็รับอีกหนึ่งที เฮ้ย ได้อันนี้เหรียญมาวะ เราไปเปิดอัพได้ไหม มันไปเปิดอัพได้ไหมวะ มาตรงอันนี้นะ
私の鞘に触れるなよ。
นะครับนี่ไง เปิดอัพตรงนี้ครับ เพิ่มอะไร เพิ่ม Attack Def เอช พี พื้นฐาน ห้าเปอร์เซ็นต์ โอ้ย ถือว่าดี ถือว่าดีนะครับ โอเค อ่ะ เอาไว้แค่นี้ก่อนเลยกันนะครับ สำหรับคลิปนี้คืออยากจะพูดถึง Holden นี่แหละคือเป็นตัวที่
雑談はせん。時間の無駄だ。
ดีมากๆนะครับเราปั้นตอนนี้ก็ดีอยู่นะครับ
用があるなら早く言え。
ก็ปั้นไปเรื่อยๆนะครับ ยังไม่มีตัวอะไรใช้ก็ ใครมีตัวแบบผมก็ใช้ ตัวอย่าง Holden นะครับ ในการผ่านด่านก็ได้นะครับ มันได้ผ่านได้หลายด่านนะครับ โดยเฉพาะแบบ ด่าน Terrormaton นะ เพราะว่ามันเป็นธาตุไฟเหมือนกับเรอันนะครับมันก็
力があるからこそ
จะแรงสำหรับด่าน Terrormaton ด้วยนั่นเองนะครับ
自らの意志で確かな選択をできる。
โอเคสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับผม